เออ
โลริออนโปลองกาแล็กซี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เข้าน้ำเลยกดโลริออนมา
<laughs>
มีใครกลัวกูวะโลริออนโลตันโอ้โห ทำไมตัวฟ้องมันตื้นอย่างวะเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเจอกูกูโหด
เมื่อมหาศาลไอ้เหี้ย
เอ้ยกูก็ damage
ฟอเรส ฟอเรสโบปินเนียวไอ้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
กูก็ damage มหาศาลเหมือนกันเย้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ตัวเหี้ยอะไรวะโผล่มา
5 วินาที
วันนี้ที่กูไปดูแข่งโอ้โห damage Ormarr โคตรแรงอะ
ไปหารูปโน้ตรูปคีมก้อนไหนได้ไป
ใครวะใครขี่มังกรวะอ๋อไอคิกครับเหรอ
เฮ้ยปั๊บว่ะ
เดี๋ยวมึงเจอ Ormarr เม็ดส้มไอ้เหี้ยกูเล่น Ormarr เม็ดส้มโชว์เปล่า เทคนิคการเล่น Ormarr เม็ดส้มอ่ะเขาเล่นกันงี้
ที่กดอยู่กูไม่รู้ว่าจะกดได้ถึงไหนอะทีนะ
มันชนะทางฟอร์เรนอยู่แล้วไอ้เหี้ยฉี่อ่ะ
ก็รู้แต่ไม่รู้ว่าจะชนะได้ถึงไหนอะ โอ้โห เหี้ย ตุ้มตามตุ้มตามเมื่อกี้ตายห่าเลย เออ ยูบอลงูอิตาไลบอล
เป็นไง เนี่ยเจ๊เอาเลยน่ะไอ้เหี้ยเลือดน้อยน่ะตัวนั้นน่ะตัวบางสุดในเกมแล้ว
โอ้โหก็เอีย
ไอสัตว์ทุบไม่หมดไอ้เหี้ยถ้าทุบหมดเมื่อกี้นี่ จอแจ๊แล้วอะ ดีหิวปะล่ะ กลัว Ormarr เทพเจ้าไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้ตัดแอสซิสต์หมดเลยกูไม่ได้ฆ่าตัว
ดู เป็นไงไอ้เหี้ย assist แค่ตัวเดียวเองอุตส่าห์ทุบตั้งสองตัวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยเก็บ stack ไว้ได้อีกโอ้ยมัน dark ด้วยว่ะเหี้ยอะไรวะเล่น
จะไม่หลำที่ไม่เข้าเลยยู เฮียลิงไม่ต้องฟังเลยเว้ย
ป้อมเลนมังกร
เฮีย
ไอ้เหี้ย legend แล้วเหรอ นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
skill มัวมากแม่ อยู่โตเหี้ยห้าถุงแล้วก็
เจอเอาเวเอาเว
เฮีย
เหี้ยเฮ้ยเหี้ยข้างบนลืมดูเพื่อนขอโทษ
ที่ในกลางเฮีย
เอาเวเอาเว เป็นไงไอ้เหี้ยเอาเวเอาเวกูสุดยอด เฮ้ย โล่เหี้ยเอาเวเอาเว
กูได้กินไอ้เหี้ยเกิน ไอ้เหี้ยแอสซิสต์ห้าตัวแล้วมึงไม่ได้ทำนี่อะไรเลย อ่ะ
เอาเวเอาเว
ที่ ขี่กูตาย
ใช่โดนลำในป้อมเมื่อกี้ เจอกูเอ้ย อีกแล้วเหรอ
เจอกู
เจอกูอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูเจอคำนี้ทีไรแล้วกูรู้สึกว่ามึงจะตายต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะเจอกู
ไอ้เหี้ยโอ้ เวียว ใครไม่มีใครมังกรเลย
เฮ้ยเจอกู เฮ้ย เหยียบบอลสถาน เจ๊ระวังเจอกู เจ๊
โอ้ เฮียไม่ตายสัตว์ดวง
กูอยู่นิ่งๆไม่ไหวติ่ง
ถ้าเกิดเราชนะพวกมันด้านพวกเราเทพนะ ไอ้เฮียเซตนี้ใครชนะยากเลยเว้ยไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮียเลนบนต้องไปแล้ว เฮ้ย ฮ่าเจอกู เฮีย
อุ้ย
กูไม่มีวันตาย
สวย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 
เห็นไหมบอกเลยไอ้เฮียเดี๋ยวเจอไอ้สัตว์ตายเฮียอีตัวแล้วก็ไม่รู้
ผมเลย กูรับเองกูรับเอง damage เดี๋ยวกูรับเอง กูรับเอง ไม่เจอเลย
เฮ้ยเจ๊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 
อ้าว
ไม่เห็นเจอเลย
เหี้ย
เฮียฟอร์เรนเฮียอะไรวะ
อ้าวตายได้นะเมื่อกี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สวยโดนเลือดอยู่โดนเลือดอยู่โดน เลือดอยู่โดนเลือดอยู่
อ้ากูตาย เฮ้ยลิงรออะไรเนี่ยเฮ้ยอ้าว <laughs> ใจเย็นน้องบ่าว เฮ้ย จุดเลือด เกาะโล่เฮียอะไรไม่รู้ ทุบไอ้เฮีย เก็บชัดดาวด้วยโอมาเนี่ยมันโหดจริงๆกูว่านะเว้ยไอ้กูว่ากูควรแบนคิวเลนวะถ้ากูมีโอกาสได้แบนอะ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
กูว่ากูควรแบนคิวเลน
ไม่เราควรง่วงควรเราไม่รอใกล้ๆเว้ย
เออว่ะกูมีโอกาสได้แบนอีกทีไอ้เฮียแบนแม่ง ไม่ต้องเล่นพวกมึงอะ ตัวปัญญาอ่อนไอ้เฮียต้องโดนแบนกูอยากเห็นไอ้เฮียตัวป่ามันอะ
ภาพเป็นฝ่ายเลือก
มาดิเดี๋ยวมาไล่มาเล่กูเฮีย
คุณเลือกแล้ว
ไปแค่ปลาหมึกกูเจอปลาไล่กูเลยเฮีย
มาเดี๋ยวกูช่วย
เอ้ย
อีกตัว
ภาพเป็นฝ่ายเลือก
อะไรมึงขับอะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย เอาลิเตอร์มามึงยังรู้สึกดีกว่านี้ จะเริ่มดี
ตัวนี้ มีประโยชน์สุดไอ้เหี้ยกูอยากโยนอ่ะ กูแค่อยากจะทำให้มันรู้ไว้ว่าเวลาคนโยนอะมันรู้สึกเคยคนโดน
มัน
คนที่อยู่ในทีม
มันนี่มาเลยมันเรียกบ้ามัน
ไม่เอาไอ้เหี้ยนั่นก็เลวเกิน
ไอ้เหี้ยต้องดูแลแล้วไอ้เหี้ยประเภทป้าเลยอยู่คนเดียวเลยเหี้ย
เกมนี้ชนะอยู่แล้วคาเฟนี่มึงเชื่อใจในตัวนาคอสอันดับหนึ่งของทางช้างเผือก
ไป
งงดิไอ้เหี้ยเปอเหลอเปอเหลอไอ้เหี้ย เปอ ใจเย็นบ่าว เนี่ยมึงเล่นห้าวอ่ะมึงห้าวเกินไปอ่ะคาเฟนี่
เฮ้ยลูกพ่อกู
ไอ้น้องกูอะนาคอสเอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่อะไร รอแม่งนี่อีเหี้ยนั่นน่ะอีตัวนั้นน่ะอีสาลิกาน่ะไอีเหี้ยจัดการแม่ง รอมันเออนั่นแหละโอ้อันนี้ดีค่อยสมหน่อยเหี้ยเป็นเรียหน้าคู่เพนอ่ะนั่นแหละเจ๊ได้ป้อมแล้วน่ะ อ้าว
What the fuck man
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ที่อิสเรียวยังมาเทียบเทียววัฒนังมันต่างไปจะเทียบเรียว
เอาคำคมนี้มาจาก FiveM เหรอ
เพลงมันเป็นเพลงไม่ได้คำผม
เอาเหรอ เอาไง
ดูรุ่นด้วยน้อง กูยิงแบบนัดเดียวกูเกิดที่อิสเรียว
กูช่วยไม่ได้ว่ะโทษที กูเล่นนาคอสโรมมิ่งทุกตาดีกว่า ถึงจะทิ้งเพื่อนกันเถอะ เจกูอยากให้มึงมาอยู่ carry กูอยากทิ้งมึงมั้งวะ
กำลังเมามันอยู่กำลังเมามันอยู่ไป
กูเชื่อ
มึงก็อยู่แค่นี้เลยมึงอะแล้วพอนะ
ตายแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ยโอ้ดีไม่ตายเฮ้ยทำไมมันหนาจังวะอ๋อกูมี buff dark นี่ว่ะใช่ปะ อันนี้มัน
กูตีดังไป
buff dark หนึ่งนี่ว่ะ
กูไม่รู้จะตีอะไรกูเห็นดาว่างๆกูตีแม่งเลย
มึงตี buff ร่างแรกเนาะแต่นี้มันเป็นร่างสองแล้วอะคงไม่เกี่ยว
เออ
buff หรอกระวัง
ถ้ามันทำอะไรแครี่ มาดิบอลเล่
มาช่วยแล้วก็ไม่ถอยเสือกจะยิง มูราด สับแล้ว
เดี๋ยวแบบนี้ ไอ้เหี้ยอะไรกูข้าง อ้าวเสรีเยอะ
แครี่ดีไง
ด้านล่าง
เห็น เพิ่งเห็นเมื่อกี้แหละ
ดัน
7 วิทันอยู่แหละ กูเข้าแทงไม่ได้กูแค่ถ่ายแทง
ชนะ เยี่ยมหลังอยู่ก่อนไอ้เหี้ยต้องเล่นตัวแปลกว่ะยังโจ๊กเกอร์เลย